สมัยที่เขาเป็นโฆษกโฆษกโฆษกสำนักสำนักนายกอ่ะเขาก็จะเดินตามพลเอกประยุทธ์ใช่ไหม
อ่าสมัยลุง อืมอืม
แล้วก็ไปทั่วเลยทั้งกรุงเทพปริมณฑลต่างจังหวัดแล้วก็ต่างประเทศ
อืม
สิ่งที่แกชอบที่สุดของโปรดแกมากที่สุดเลยรู้ไหมอันนี้นักข่าวทำเนียบนะท่านรัฐมนตรีว่าชนะนักข่าวทำเนียบเล่าให้ฟังว่า เวลามีแขกมาพบท่านประยุทธ์
อืม
เวลามีแขกบ้านแขกเมืองเนี่ยเข้ามาพบท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี บิ๊กอายเขาต้องไปรับรับรองก่อนใช่ไหมที่หน้าประตูใช่ไหม
อืม
แกถ่ายรูปก่อน
<laughs>
ไอ้นักข่าวก็อยู่ตรงนั้นใช่ไหมอันนี้ตึกไทยคู่ฟ้าใช่ไหมใช่ไหมมันจะมีทางขึ้นแบบวบ
ถ่ายรูปกับแขก อ่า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 
แล้วตึกนั่นตึกไทยคู่ฟ้าไอ้ร้านต้องกระจกตรงนั้นเนี่ยไอ้ยะไอ้ยะถ่ายรูปไอ้ยะถ่ายรูปถ่ายรูปกับแขกก่อนเว้ยก่อนเลยคือพลเอกประยุทธ์เนี่ย second hand
<laughs>
ไอ้ไอ้ก็ดูอยู่นะเว้ย ก็ดูอยู่
นี่ไงเหมือน
สวัสดีค่ะท่าน
เหมือนหนังจีนไงเวลาจะเอาอาหารไปให้ฮ่องเต้ต้องชิมก่อนนะอ่า
เออบิ๊กไอถ่ายแล้วบิ๊กไอมีรูปกับแบบ
ใช่ไหม อ่า
ผู้นำทั่วโลกเลยนะแล้วเวลาไปไปประชุมที่เมืองนอกใครก็ไปถ่ายรูปกับทุกคนหมดเลยเออ
อ่า อ่า